สวัสดีครับผมซุน FEELIQ นะครับวันนี้ช่วงสถานการณ์โควิดก็แน่นอนครับใส่หน้ากากล้างมือพ่นยาฆ่าเชื้อรถลูกค้าแต่ว่าช่วงเนี้ยที่ร้านคือว่าต้องนัดลูกค้ามาเป็นคันนะครับปกติเนี่ยจะมาพร้อมกันได้ประมาณ ห้าถึงหก คันแต่ว่าด้วยช่วงเนี้ยก็ต้องเอาให้ทุกคนปลอดภัยก่อนก็คือหนึ่งนะครับนัดหมายล่วงหน้า สองนะครับต้องล้างมือใส่หน้ากากนะครับและที่ร้านจะพ่นยาฆ่าเชื้อทุกคันนะครับวันนี้ผมจะพาไปดูกับเจ้า Mazda สอง Skyactiv นะครับลูกค้า เป็นผู้หญิงด้วยนะก็คือแต่ว่าชอบในสมรรถนะรถคือวันนี้เขามาติดตั้งตัว Tein EnduraPro นะครับที่เป็นโช๊คเขียวใส่กับตัวสปริงเดิมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ก็ลูกค้ามาขอคิวเช้าเลยนะครับวันนี้เก้าโมง นะครับรีบมาจัดการให้นะครับช่างนนท์กำลังติดตั้งอยู่ ตัวนี้ครับก็คือเจ้า Tein EnduraPro นะครับที่ลูกค้าเข้ามาติดตั้ง ตัวนี้มันจะเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันคือว่ามันมันได้ความนิ่มแล้วก็หนึบกว่าเดิมนะครับไม่โคลงเคลงมาก ที่สำคัญเนี่ยมันใส่กับสปริงเดิมนะครับบางทีลูกค้าเขา อยากโช้คหนึบขึ้นแต่ว่าไม่อยากโหลดนะครับก็แนะนำเป็นตัวนี้แหละครับจบสุด ข้างหลังนะครับมันก็จะใส่กับตัว เบ้าโช้คเดิมนะครับยางกันกระแทกเดิมได้นะครับ นี่นะครับมันจะอยู่อย่างนี้เลยอยู่เหมือนโช้ค standard เลยแต่ด้วยโครงสร้างของ Tein แล้วเนี่ยครับโครงสร้างเขาเนี่ย ตัวแกนนะครับจะใหญ่กว่าแล้วก็วาล์วกับซีลในโช้คนะครับจะเซตมาค่อนข้างที่จะ เรียกได้ว่าลงตัวกับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับการติดตั้งก็ไม่ยากครับ เราถอดโช้คเดิมออกมานะครับ ถอดเบ้าถอดยางกระแทกถอดชุดลูกปืนออกนะครับแล้วใส่ตัวโช้คอัพเข้าไปเหมือนเปลี่ยนโช้คเดิมเลยใครจะซื้อไปติดตั้งที่ต่างจังหวัดถ้ามีช่างเองก็ทำได้นะครับ นี่ข้างหลังติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวกำลังติดตั้งข้างหน้าอยู่ สำหรับเจ้าตัว Tein EnduraPro นะครับค่าค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณเท่าไหร่ก็คือตัวโช้คเปล่าเองนะครับ Tein นะครับขายที่ สองหมื่น บาทนะครับแต่ทีเนี้ยเวลาเราเปลี่ยนอ่ะ ถ้าถ้าตัวลูกปืนนะครับตัวเบ้าเดิม ตัวยางกระแทกเดิมเรายังใช้ได้อยู่เนี่ยเราก็เสียแค่ สองหมื่น นะครับจบแต่ในกรณีที่รถวิ่งมาเยอะแล้วนะครับ พวกเบ้าเสื่อมสภาพลูกปืนเสื่อมสภาพยางกันกระแทกเสื่อมสภาพอันเนี้ยนะครับผมแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนไปเลยนะครับพร้อมใส่อย่างรถคันนี้นะครับลูกค้าเขา วิ่งมาค่อนข้างเยอะแล้วแต่ว่า ข้างหลังเนี่ยพวกเบ้าโช้คยางกันกระแทกยังใช้ได้อยู่นะครับคันนี้ก็เลยเปลี่ยนแค่ตัวลูกปืนเบ้าโช้คหน้าเบ้าโช้คหน้านะครับแล้วก็ยางกันฝุ่นโช้คหน้าเท่านั้นเองนะครับเพิ่มอีกประมาณ หกพัน กว่า ครับก็จบถามว่ารุ่นนี้ติดตั้งพร้อมจบเนี่ย ถ้าทุกอย่างสมบูรณ์ก็แค่ สองหมื่น นะครับไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแต่ถ้ารื้อมาแล้วมีอะไรที่มันเสื่อมมันเสียเราก็บวกกันไปตามราคานะครับ ถามว่าจะเล่น Tein ตัวนี้หรือว่าตัว Head Drive S Spec ดี มันไม่เหมือนกันน่ะเออก็คือว่าไอ้เจ้าตัว Tein EnduraPro เนี่ย ส่วนตัวนะ พออายุเยอะแล้วเนี่ยชอบอย่างเงี้ยมากกว่า เพราะว่า มันมันความสูงนะครับ มันได้เท่าเดิมนะครับ แต่มันได้ความหนึบ อันนี้เหมาะกับการใช้งานประจำวันบ้านๆ แต่ถ้าเป็นตัวผมเองเนี่ย ถ้าเป็นแต่งรถอ่ะชอบแต่งรถนะครับ ชอบขับด้วยความเร็วสูงเยอะๆเนี่ย ผมจะไปทาง H Drive มากกว่านะครับ เพราะว่าการเกาะถนนช่วงความเร็วสูงเนี่ยทำได้ดีกว่า แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ถ้าสายซิ่งถ้าเป็นพวกสตัดปรับเกลียวเนี่ย ผมชอบที่มันโหลดได้นะครับ แล้วมันไม่กระด้าง แต่ถ้าผมมีรถบ้านสักคันผมจะใช้ Tein เออแต่ถ้าเป็นรถซิ่งเนี่ยผมจะไปใช้สตัดพูดอย่างนี้ดีกว่าจะได้ตัดสินใจง่ายๆ อันนี้ก็ติดตั้งนะครับ ข้างหน้าเข้าไปเรียบร้อยแล้ว สวยงามเลยงานติดตั้งของ Tein เนี่ยก็จะฟิตกับที่เดิมของโรงงานเป๊ะเลยนะครับ ส่วนคันนี้ลูกค้าช่วงล่างอื่นๆ พวกลูกหมากกันโคลงบูชปีกนกนะครับ คันนี้ลูกค้าเก็บมาหมดแล้ว วันนี้ก็ขอมาอัปเกรดเป็นเจ้าตัว Tein EnduraPro ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ชอบ ความสูงเท่าเดิมหนึบขึ้นนะครับ ไอ้มาด้าสองสกายนะครับ มีของนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของ Tein เนี่ยอาจจะต้องสั่งก่อนล่วงหน้านิดนึงมีการมัดจำนะครับ เพราะว่าต้องใช้เวลาที่ freight ของเข้ามานะครับ เพราะสินค้าจาก Tein นะครับ เป็นสินค้านำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม บางคนถามว่ารุ่นเนี้ยไอ้ Tein EnduraPro เนี่ยมันแข็งเยอะไหมนะครับ นี่เลยครับตัวอย่างครับ เป็นรถสุภาพสตรีครับ นั่นก็หมายความว่าผู้หญิงใช้ได้ครับ happy แล้วก็เลือกที่จะใช้ของที่สมรรถนะดีนะครับ เวลาขับรถคุณก็มั่นใจกว่าเดินทางได้ปลอดภัยกว่านะครับ และขับขี่เจอทางโค้งฝนตกนะครับ ช่วงล่างพวกนี้มันจะช่วยให้รถคุณเกาะถนนขึ้นนะครับ อย่างคันนี้ลูกค้าก็เคยจูน remap ไปแล้วด้วยนะครับ ก็แอบซิ่งนิดนึงนะครับ เป็นผู้หญิง แต่ว่าใส่ช่วงล่างดีๆสักคันเนี่ยผมว่า Mazda เนี่ยน่าใช้มากนะฮะก็ฝากไว้อีกหนึ่งตัวแล้วกันนะครับ ทางเลือกสำหรับ คนที่จะเปลี่ยนโช้คอัพนะครับ แล้วเล็งอยู่ว่าจะไปตัวไหน ถ้ามีงบประมาณนิดนึงอะครับ เพิ่มจากโช้คเดิมนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลย Tein จบกว่านะครับ เพิ่มอีกนิดหน่อยแต่แม่งช่วงล่างแม่งเกาะขึ้นเยอะ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ Tein EnduraPro สำหรับ Mazda สอง Skyactiv ใครสนใจก็ทักเข้ามาใน inbox หรือโทรมาหาผมได้เลยครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็เอารถมาลองนะครับสำหรับเจ้า Mazda สอง Skyactiv ก็เหมือนเดิมครับผมรีวิวไปค่อนข้างเยอะแล้วกับตัวโช๊คอัพ Tein ตัวนี้ก็ ผมว่ามันโอเคมากๆอ่ะกับการใช้งานชีวิตประจำวันนะครับ คือมัน มัน feeling มันจะเหมือนคล้ายๆเราขับรถยุโรปอะครับ พอขับรถยุโรปเนี่ยจะรู้สึกว่าช่วงล่างมันแน่นมันตึง มันจะเป็นประมาณนั้น มันจะต่างจากโช้คที่เป็นสปอร์ตเลยนั้นก็จะมีความแข็งกว่าตัวเนี้ยระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใช้งานทุกวันประจำวันเนี่ย เท่าที่ลองมานะ ผมว่าไอ้เจ้า Tein Endura เนี่ย ค่อนข้างที่จะจบนะครับ หนึ่งนะครับ ใช้ไปให้ลูกค้าเสียงโช้คไม่เคยดัง ไม่เคยมีลูกค้า complain เรื่องโช้คดังนะครับ สอง fitting ที่มันเข้ากับอุปกรณ์เดิมของโรงงานเนี่ยทำได้ค่อนข้างดี แทบจะไม่ต้องแก้ไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะครับ โช้คตัวนี้ ขับความเร็วช้านะครับ ไม่มีเสียงเขาเรียกว่าอะไรเสียงก้องเวลาโช้คที่โช้คถ้าโช้คไม่ดีอ่ะเวลาขับเจอเนินเจอทางลูกขรุขระเบาๆเนี่ย เสียงมันจะมีก้องวึ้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 งเบาๆนะครับ แต่โช้คตัวเนี้ยไม่มีเลยนะครับ ขับเร็วก็หนึบขึ้น เอาเป็นว่านะครับ จบแล้วกันนะครับสำหรับ Tein EnduraPro ก็มีงบประมาณนะครับ คิดว่าจะ overhaul ช่วงล่างอยู่แล้วก็แนะนำตัวนี้เลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน